จบไปแล้วครับคลิปนี้กับงานทดลอง ดาวรุ่ง1ใน2ของสโลวาเกียยุค 2000 ครับ ตัวนี้คือ Tomas Oravec นะครับผม เป็นศูนย์หน้าดาวรุ่งชาวสโลวาเกียในยุค 2000 ครับ จากทีม วิกตอเรียซิกคอฟนะครับผมซื้อมา 5 ล้านปอนด์ผมใช้แมนยูในการ ทดลองงานนะครับผม ตัวนี้เป็น Data Original เลยนะครับ ตัวแก้ไขบั๊กแล้วนะครับ จะไม่สามารถคุมทีมสลาเวีย ไอวิกตอเรียซิกคอฟได้นะ เพราะว่าเป็นทีมในลีกเช็คนะฮะ ไม่มีให้เล่นนะครับผม ก็เลยต้องหาทีมที่ มีเงินนิดนึงซื้อมานะฮะ ผมลองคุมทีมระดับล่างๆแล้วนะครับ ซื้อมาไม่ได้นะฮะ ทีมไม่ปล่อยนะ ถึงแม้ทีมจะปล่อยก็ ไม่น่าจะผ่าน Work Permit นะครับ เพราะตัวนี้เป็น ตัวที่มีสัญชาติสโลวาเกีย แล้วก็สโลวาเกียไม่ได้อยู่ใน สหภาพ EU นะครับผม นี่ครับผมก็ให้ 60,000 ปอนด์เลยนะ ก็ให้เป็นตัว Important ไปเลยนะครับ มาดูผลงานของแมนยูก่อนสักนิดนึงนะครับผม ในพรีเมียร์แมนยูได้แชมป์นะครับชนะ 33 เสมอ 4 แพ้ 1 ยิงไป 130 ประตูนะฮะ เสียไป 26 ประตูนะครับ เรตติ้งสูงสุดเป็นโอราเวกนะฮะผม 8.65 นะฮะ เบียดเบียดกับลิสลอยนะครับรุ่นพี่ 8.57 นะครับ น่าจะมีอาการบาดเจ็บไปนิดนึงนะครับทำให้นิสลอยเบียดแซงขึ้นมานะฮะ ดาวซันโวสูงสุดเป็นโอราเวกนะครับ 34 ประตูนะครับผม ที่ 2 ก็เป็นอองลีกับนิสตลอยนะครับ 29 ประตูเท่ากันนะครับ แชมเปี้ยนลีกได้รองแชมป์นะครับ แพ้โรม่าไป 2-0 FA ครับตกรอบรองชนะเลิศนะครับผมแพ้ซันเดอร์แลนด์ไป 0-1 นะครับ ไอ้โทมัสโซเลนเซนเนี่ยเหนียวมากๆเลยนะฮะ แนะนำให้ ซื้อใช้ดูนะครับผมกองไอ้ผู้รักษาประตูนะครับ ชาวเดนมาร์ก ของซันเดอร์แลนด์นะครับ ลีกครับได้แชมป์นะฮะได้แชมป์ชนะฟูแลมไป 4-0 นะครับโอลาเวกยิงไป 2 ประตูครับผม ก็ได้ 2 ถ้วยนะฮะลีกครับกับ พรีเมียร์นะฮะส่วนแชมเปี้ยนลีกแพ้นะครับนัดชิง มาดูโดยรวมกันนะครับผม เรตติ้งสูงสุดก็เป็นโอเวอร์เล็กนะครับ 8.60 นะฮะ ส่งมีนิสลอย 24 นะครับกิ๊ก 22 โอลาเวกเองนะฮะเจ้าตัวเองส่งไปถึง 21 แล้วไม่ได้ยิงอย่างเดียวนะครับส่งด้วยนะฮะแบ็คแคม19 นะครับโซชา 18 เวลอน 16 นะครับผม ยิงสูงสุดเป็นโอราเวกนะครับ62 ประตูนะครับ นิสเตลรอย 49 นะฮะ โซชา 31 เบคแคม 25 นะครับ เวลลอน 18 กิก 15 นะฮะ มาดูโอลาเวกกันนะมีอาการบาดเจ็บ 2 ครั้งนะครับผม ช่วงมกรากับช่วง เมษานะครับ เดือนหนึ่งกับ 9 วันนะครับ ช่วงที่หายไปเดือนหนึ่งทำให้นิสเตลรอยยิงกระจุกกระจายขึ้นมานะฮะ แล้วก็ได้รางวัล นักเตะยอดเยี่ยม 1 ครั้ง 2 ครั้ง 3 ครั้ง 3 เดือนนะครับ นักเตะยอดเยี่ยม 3 เดือน แล้วได้ 1 2 3 เดี๋ยวขอไล่ดูก่อนนิดนึงนะครับ สิงหา October April โอเค แล้วก็ได้ลอง ได้อันดับ 2 นะครับ นักเตะยอดเยี่ยมประจำปีเลยนะครับ ลองนิสเตลอยนะครับ ได้ นักเตะยอดเยี่ยมของยุโรปนะครับ อันดับ 1 เลยนะครับ รองลงมาก็เป็นโซชานิสลอยนะครับ แล้วก็ไปได้ศูนย์หน้ายอดเยี่ยมของยุโรปนะครับผม เรียงเหมือนกันนะครับโซชานิสลอยเรียงลงมาเลยนะครับออโลเวกได้ที่ 1 นะครับ ได้ 2 รางวัลใหญ่ของยุโรปนะครับ แล้วก็นี่ครับลงไป 55 เกมนะครับ ยิงไป 62 ประตูนะฮะส่งไปถึง 21 แล้วฮะ Man of the Match 15 นะครับ จบเรตติ้ง 8.60 นะครับ ค่าตัวพุ่งไป 17 ล้านปอนด์แล้วนะครับผมจากการซื้อมา 5 ล้านปอนด์นะครับ ถือว่าเป็นซูน่าที่ น่าซื้อใช้ตัวหนึ่งนะครับผม ก็ใครเล่นทีมกลางๆมีพอจะมีกำลังทรัพย์กำลังในการ ให้ค่าเหนื่อยก็ลองซื้อมาแบกทีมดูนะครับ น่าจะช่วยได้นะฮะน่าจะช่วยได้ไม่มากก็น้อยนะครับตัวนี้ 1 ใน 2 ศูนย์หน้าชาวสโลวาเกียดาวรุ่งในยุค 2000 นะครับ อีกตัวหนึ่งจะเป็นอะไรฝากติดตามด้วยนะครับ เร็วๆนี้นะครับผม ก็ ขอบคุณที่ติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับผม ก็ขอให้สนุกการเล่นเกมนะครับสำหรับการแนะนำตัวนักเตะในคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ